Mobile Suit Gundam เคยสงสัยไหมว่าทำไมเด็กผู้ชายถึงชอบหุ่นยนต์ หุ่นยนต์เป็นนวัตกรรมที่เด็กผู้ชายชื่นชอบ อีกทั้งยังเป็นตัวการ์ตูนยอดฮิต แต่จะมีหุ่นยนต์สักกี่ตัวล่ะ ที่อยู่ในความทรงจำของพวกเรา หนึ่งในนั้นคือ Mobile Suit Gundam และในตอนนี้ผมจะพามาเปิดตำนานซีรีส์กันดั้มที่มีมานานกว่า 40 ปี ต้นกำเนิดของกันดั้มนั้นเริ่มต้นในปี 1979 และคนที่ทำให้กันดั้มประสบความสำเร็จคือโยชิยุคิ โทมิโนะผู้สร้างและผู้กำกับแอนิเมชันเกี่ยวกับหุ่นยนต์ และคนที่แต่งเรื่องกันดั้มเป็นคนแรกคือฮาจิเมะ ยาตาเตะ จุดกำเนิดของอนิเมะหุ่นยนต์ปี 1963 ถึงปี 1972 มาชิงก้า Z ปี 1972 เป็นการ์ตูนหุ่นยนต์ที่เรียกได้ว่าโด่งดังที่สุด และมีอิทธิพลต่ออุตสาหกรรมการ์ตูนมากที่สุดในสมัยนั้นก็ว่าได้ ถูกสร้างเป็นแอนิเมชันครั้งแรกในปี 1972 และได้รับกระแสความนิยมอย่างมหาศาล มาชิงก้า Z จึงถือเป็นการ์ตูนที่เปิดยุครุ่งเรืองของการ์ตูนหุ่นยนต์ และเป็นจุดเริ่มต้นของการ์ตูนแนว super robot อีกด้วย จุดเด่นของยุค ติดอาวุธ รวดเร็วดุดัน เริ่มนั่งบังคับ เข้าสู่ความสมจริงปี 1979 ถึงปี 1983 Mobile Suit Gundam ปี 1979 กันดั้มออกฉายครั้งแรกในปี 1979 อยู่ที่การ์ตูนหุ่นยนต์ได้รับความนิยมอย่างสูง จึงได้สร้างการ์ตูนหุ่นยนต์ที่มีความสมจริง และในเรื่องที่แฝงข้อคิดทางการเมือง ต่างจากเมื่อก่อน ที่เน้นแนวเทพเจ้าปาฏิหาริย์ กันดั้มได้รับความนิยมอย่างสูง ถือเป็นต้นกำเนิดของหุ่นยนต์ประเภท Real Robot มีอิทธิพลต่อวงการแอนิเมชันหุ่นยนต์ยุคต่อมา จุดเด่นของยุคสมจริง อิงการเมือง พลิกโฉมจักรกลปี 1995 ถึงปี 1998 Neon Genesis Evangelion ปี 1995 เรียกได้ว่าเป็นการ์ตูนหุ่นยนต์ที่พลิกโฉมวงการกับการดีไซน์การผสมผสานระหว่างเครื่องจักรและชีวภาพเข้าไปได้อย่างลงตัว เนื้อหาที่แฝงปรัชญาและความเชื่อทางศาสนา อีวานเกเลียนออกฉายทางทีวีในปี 1995 และประสบความสำเร็จอย่างมากทั้งในด้านความนิยมและด้านคำวิจารณ์ ถือเป็นหนึ่งในการ์ตูนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล จุดเด่นของยุคชีวะจักรกลแฝงปรัชญา ความเชื่อ กันดั้มและความแตกต่าง 1. กันดั้มเคยเป็นแอนิเมชันเพื่อฉายในทีวีและโรงภาพยนตร์ร่วมกว่า 40 ปี 2. ถูกนำมาทำเป็นวิดีโอเกมวางขายมาแล้วถึง 80 ครั้งบนแทบทุกแพลตฟอร์ม 3. แฟรนไชส์กันดั้มมีมูลค่าเป็นอันดับที่ 13 ของโลกเมื่อเทียบกับแฟรนไชส์อื่นๆ 4. เป็นผู้ผลิตรายแรกที่ผลิตโมเดลหุ่นยนต์ออกขายทำให้ไม่มีคู่แข่งเลยณเวลานั้น 5. ภาค spin-off อย่าง SD กันดั้มประสบความสำเร็จถล่มทลายอย่างมหาศาล 6. ประเทศไทยเป็นประเทศแรกๆในโลกที่ได้รับกันดั้มเข้ามาในปี 1981 7. ปัจจุบันโมเดลกันดั้มหรือกันพาได้ขายออกไปแล้วถึง 800 ล้านตัวทั่วโลก 8. กว่า90%ของส่วนแบ่งตลาดโมเดลพลาสติกเป็นของกันดั้มทั้งหมด 9. ชื่อแรกสุดคือ Freedom Fighter Gunboy ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นกันดั้มเรื่องราวของกันดั้ม ซึ่งเรื่องราวของกันดั้ม ค่อนข้างจะแตกต่างจากหุ่นยนต์ในสมัยนั้น ซึ่งในตอนนั้นหุ่นยนต์มีพลังพิเศษเหนือจินตนาการ แตกต่างจากกันดั้มซึ่งความสามารถขึ้นอยู่กับคนขับ โดยกันดั้มนั้นเป็นเนื้อเรื่องของสงคราม ความขัดแย้ง ผลเสียของสงคราม และด้วยฉากต่อสู้ เนื้อเรื่องที่น่าติดตามทำให้เป็นที่นิยมอย่างมาก ส่วนต่างๆของกันดั้มส่วนหัวเป็นส่วนที่ใช้ในการมองเห็น จับการเคลื่อนไหว ล็อกเป้าหมาย ส่วนลำตัวเป็นส่วนที่สำคัญมาก เพราะเป็นส่วนที่มีห้องเครื่องหรือ cockpit นั่นเอง ส่วนแขนเป็นส่วนที่ใช้ในการต่อสู้ หรือจับอุปกรณ์ต่างๆ ส่วนขาเป็นส่วนที่เน้นในการเคลื่อนที่ หรือใช้ในการต่อสู้ในบางจังหวะ Mobile Suit กันดั้ม RX 78-2 กันดั้ม จักรวาลอนิเมะกันดั้มไทม์ไลน์ซีรีส์กันดั้มของจักรวาลหลัก Mobile Suit กันดั้มเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในศักราช UC 0079 สงครามการต่อสู้ระหว่างสองกองทัพ จักรวรรดิซีออนและสหพันธ์โลก ซึ่งสหพันธ์โลกมีอาวุธลับที่สร้างขึ้นมา ที่มีชื่อว่า RX 78-2 กันดั้มซึ่งคนขับเป็นแค่เด็กวัยรุ่นชื่ออามุโรเร ที่เกิดเหตุการณ์ทำให้เขามาขับกันดั้มทำให้เขาต้องเข้าร่วมสงครามอย่างไม่เต็มใจ Mobile Suit เซต้ากันดั้มปีศักราช UC ที่ 0087 หลังจากสงครามได้ยุติลง ซึ่งเป็นชัยชนะของทางสหพันธ์โลก จึงได้ตั้งหน่วยทหารอิสระที่เรียกว่าทีทานส์เพื่อเป็นการจัดระเบียบใหม่ทว่าฝ่ายทีทานส์ได้ทำอย่างไร้ศีลธรรมจัดการกับชาวสเปซนอยที่ถูกต้องสงสัย โดยไม่คำนึงถึงความถูกต้องใดๆ คามิลบีดันไม่พอใจกับการกระทำในครั้งนี้ เลยเข้าร่วมในสงครามที่เกิดขึ้นอีกครั้ง Mobile Suit กันดั้มดับเบิลเซตาเป็นเรื่องราวต่อจากภาคเซตาเป็นการต่อสู้ระหว่างสหพันธ์โลกกับกลุ่มนีโอซีออน ซึ่งตัวเอกของเรื่องอย่างจูโดแอชตาต้องปกป้องน้องสาวและตัวเขาเอง เขาจำเป็นต้องขึ้นขับ Mobile Suit รุ่นใหม่ล่าสุดดับเบิลเซตากันดั้มนั่นเอง Mobile Suit Char Counter Attack การกลับมาของชา DewAznable จากการหลบซ่อนเป็นเวลา 5 ปี และนำทัพนีโอซีออนเพื่อต่อสู้กับสหพันธ์โลกอีกครั้ง เพื่อนำพาชาวมนุษย์ที่อาศัยในอวกาศกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง Mobile Suit Gundam Unicorn เรื่องราวของบานาชลิงค์เด็กหนุ่มธรรมดาแต่ชีวิตของเขาก็ได้เปลี่ยนไปมาก เมื่อเขาได้เจอกับมิเนวาซาบีทำให้บานาชลิงค์ได้ขับยูนิคอร์นกันดั้มนั่นเอง Mobile Suit Gundam F91 เป็นเรื่องราวของซีบุกอาโนและเพื่อนๆอาศัยอยู่ในโคโลนีฟอนเทียโฟในขณะที่กำลังหลบหนีจากการโจมตีจากกลุ่มคอสโบนแวนการ์ดซีบุกอาโนได้ขับกันดั้ม F91 เข้าร่วมต่อสู้กับกลุ่มคอสโบนแวนการ์ด Mobile Suit Victory Gundam เป็นช่วงเวลาที่สหพันธ์โลกอ่อนแออย่างมาก และถูกจู่โจมด้วยอาณาจักรแซนสแคร์แต่ไม่เพียงกลุ่มสหพันธ์โลกลีกเมเลทาซึ่งหนึ่งใน Mobile Suit ที่มาต่อต้านนั้นคือ Victory Gundam คนขับคืออูโซอีวิน ซีรีส์กันดั้มภาคต่างๆ Mobile Fighter G Gundam เป็นเรื่องราวของโดมอนแคสที่ออกเดินทางกับ Shining Gundam เพื่อฝึกการต่อสู้และค้นหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องอาจารย์ จนได้เข้าการแข่งขันศึกระหว่างกันดั้มของแต่ละประเทศที่จะมาต่อสู้กันแบบ1ต่อ1 Mobile Suit Gundam Wing เรื่องราวเกิดขึ้นจากความขัดแย้งทางการเมืองทั้งสองฝ่าย ได้แก่สหพันธ์โลก และชาวอาณานิคมโคโลนีทำให้เหล่านักวิทยาศาสตร์ 5 คนที่มีแบบแปลนของ Mobile Suit จึงเริ่มพัฒนากันดั้มให้กับเด็กทั้ง 5 เพื่อจะทำการต่อกรกับชาวโลก Turn A Gundam เรื่องราวของมนุษย์ที่อาศัยอยู่ดวงจันทร์แต่ต้องการที่จะกลับมายังโลก เลยได้ส่งหนุ่มสาว 3 คนไปยังโลก หนึ่งในนั้นคือลอเรนเซแฮกแต่ชาวดวงจันทร์ไม่ได้กลับมาอย่างสันติ แต่ต้องการจะยึดครองโลก ลอเรนเซแฮกไม่พอใจกับการกระทำของชาวดวงจันทร์ที่ทำร้ายคนบริสุทธิ์ ลอเรนเซแฮกได้ขับ Turn A กันดั้มเข้าร่วมสงครามกับดาวที่ตัวเองจากมา Mobile Suit Gundam Seed เรื่องราวของคิระยามาโตะนักเรียนวิศวกรรมหุ่นยนต์ของเฮลิโอโพลิสต้องเผชิญกับสงครามโดยไม่ทันตั้งตัว จากการเป็น coordinator ของเขาทำให้เขาสามารถติดตั้งระบบปฏิบัติการรุ่นใหม่ให้กับ Strike Gundam จนคิระได้ขับ Strike Gundam เข้าร่วมสงครามตลอดมา Mobile Suit Gundam Double O เป็นเรื่องราวของกลุ่ม Celestial Being ที่ได้ประกาศเป็นศัตรูกับโลกทั้งใบ ซึ่งพวกเขาได้ใช้ Mobile Suit ที่ชื่อกันดั้มที่มีเทคโนโลยีพลังงาน GN Drive มีนักบินที่เรียกว่ากันดั้มไมสเตอร์หนึ่งในนั้นคือเซซึนะ FCA ได้ขับ Exia กันดั้มเข้าโจมตีเป้าหมายกลุ่มมหาอำนาจ และความขัดแย้งทั่วโลก Mobile Suit Gundam Iron Blood Orphans เรื่องราวของเด็กหนุ่มมิคาซึกิออกัสจากหน่วยรักษาความปลอดภัยนิคม CGS ที่ได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจคุ้มกันคูเดเลียไอนาเบิร์นสไตน์เด็กสาวที่พยายามจะแยกนิคมออกจากการปกครองของชาวโลกบนดาวอังคาร แต่ระหว่างการคุ้มกันได้เกิดการต่อสู้ขึ้น ออกัสจึงเลยได้ขับบาบาทอสเข้าร่วมการต่อสู้ และนี่คือ เรื่องราวของกันดั้มที่อยู่คู่กับพวกเรา มานานกว่า 40 ปี เราอยากให้รู้จักกันดั้มและความโรแมนติกของลูกผู้ชายที่รักและหลงใหลในซีรีส์หุ่นยนต์ตัวนี้ ขอบคุณครับ